ผู้หญิงยุคใหม่ไม่ยอมที่จะหยุดสวย ไม่ว่าอะไรที่ทำให้สวย พวกเธอก็ไม่หวั่นที่จะทำสิ่งนั้น ทั้งศัลยกรรมฉีดโบท็อกซ์ ผู้หญิงมีความสวยในตัวเองเสมอ มีเสน่ห์แตกต่างกันออกไป แล้วแต่คนจะมอง นั่นก็อาจเป็นส่วนหนึ่ง แต่ก็คือความจริง จริงอยู่หน้าตารูปลักษณ์คือสิ่งที่สำคัญ แต่เอาจริงๆ นิสัยและองค์ประกอบอื่นๆต่างหาก ที่มันสำคัญมากกว่าหน้าตานะ มีอะไรบ้าง คลิปนี้ช่อง Rose Travel ก็จะพาทุกคนไปดูกัน ก่อนจะไปชมก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ ข้อที่ 1 ความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องปรุงแต่งให้เสียเวลา เพราะคนเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ตลอดเวลา การเป็นคุณนี่แหละทำให้เราไม่เหมือนใคร ผู้หญิงบางคนชอบแต่งตัวแนวๆ มีสไตล์แต่อยากเอาใจหนุ่มคนนั้น เปลี่ยนมาใส่ส้นสูง อาจจะจริงที่เขาประทับใจ แต่สุดท้ายเราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ดังนั้นเราเป็นอย่างไรให้เขารักเราแบบนั้นดีกว่า เราทั้งสองจะได้ไม่ต้องมาปรับเปลี่ยนอะไรกันมาก เข้าใจกันดี แบบนี้สิหนุ่มๆตามหา ข้อที่ 2 มีเสน่ห์เคยเห็นไหมคะ ที่ผู้หญิงบางคนสวยจริงๆ ดูดีทุกอย่าง แต่เหมือนว่าขาดอะไรบางอย่างไปใช่ไหมคะ นั่นก็คือเสน่ห์ เสน่ห์มีหลายรูปแบบ แม้ว่าเราจะไม่สวยไม่ขาวใสวิ้ง แต่หากเราสะอาดสะอ้าน แต่งตัวดูดีเข้ากัน คุยเก่งยิ้มง่าย จะทำให้เรามีเสน่ห์ที่น่าดึงดูด น่าค้นหา เราอาจจะเห็นอยู่บ่อยๆว่าสาวคนนั้นมีอะไรดีนะ ทำไมแฟนถึงได้หล่อขนาดนั้น ใช่เลยค่ะ เพราะเขาคงมีเสน่ห์บางอย่าง ที่ทำให้หนุ่มๆนั้นหลงไหลยังไงล่ะคะ ข้อที่ 3 มีหน้าที่การงานที่ดี ฉลาดเก่งไม่ถึงกับต้องเงินเดือนหลายบาท หรือตำแหน่งที่สูงๆขนาดนั้น ทำงานดีในที่นี้หมายถึง คุณสามารถหาเลี้ยงตัวเองได้ รักงาน มีความสุขกับการทำงาน เพราะผู้หญิงที่ทำงานเก่งนั้น มีเสน่ห์ แสดงถึงความปราดเปรื่อง ทำให้ผู้ชายเห็นถึงความสามารถของคุณ แม้ไม่ใช่คนที่สวยเลิศเลอ แต่ความสามารถ ความฉลาดที่คุณมีทำให้เขาอยากจะจีบ อยากคบหา ซึ่งแน่นอนว่าสาวเก่งแบบนี้นี่แหละ ที่เขาอยากจะร่วมฝากชีวิตไว้ เพื่อให้มีอนาคตร่วมกันในวันข้างหน้านั่นเอง ข้อที่ 4 มั่นใจในตัวเอง ถือเป็นเสน่ห์ของสาวๆเลยทีเดียว เพราะหญิงสาวที่มีความมั่นใจ มักจะปราดเปรียว ดูน่าค้นหา น่าสนใจ ไม่ว่าคุณจะสวย แต่ไม่มีความมั่นใจเอาเสียเลย ก็ไม่น่าหลงใหลเท่าใดนัก แต่ความมั่นใจนี่แหละส่งผลในหลายๆด้าน คุณอาจจะไม่โอนเอียงไปกับคำพูดของใคร อย่างง่ายดาย เชื่อมั่นในตน กล้าคิดกล้าทำ กล้าตัดสินใจ มีชีวิตที่น่าตื่นเต้น และเชื่อว่าความงามนั้นต้องมาจากภายใน คนเรามีคุณค่าอยู่ในตัวเองเสมอ หนุ่มๆชอบนะ ผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง เห็นแล้วให้ใจไปเลยจ้า ข้อที่ 5 ความมีน้ำใจเอื้ออารี เคยมีหนุ่มๆหลายคนได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ ว่าชอบผู้หญิงที่จิตใจดีมากกว่า แม้ว่าจะไม่สวยมาก แต่ความเอื้อเฟื้อต่อคนอื่น มักทำให้ผู้ชายเห็นอะไรที่มากกว่าหน้าตา รูปลักษณ์ ทั้งนี้การมีน้ำใจแสดงให้เห็นถึงการให้เกียรติ ซึ่งกันและกันไม่ใช่การเอาเปรียบ ผู้ชายจะมองว่าเมื่อเธอคนนั้นมีจิตใจที่ดี ต้องส่งผลมาถึงคนรักคนรอบข้างอย่างแน่นอน เพราะคนเราก็ชอบคนที่จิตใจดีมีน้ำใจมากกว่า คนที่ดูถูกคนอื่นนะจริงไหม ข้อที่ 6 ร่าเริงสดใสแข็งแกร่งทั้งภายในและภายนอก ผู้หญิงที่อารมณ์ดีมองโลกในแง่บวก เป็นแม่เหล็กชั้นดีที่อยากให้ผู้ชายเข้าหา พูดคุยด้วย เพราะผู้ชายชอบสาวที่ทำให้เขามีความสุขได้ ไม่อ่อนต่อโลกจนเกินไป เพราะผู้หญิงเหล่านี้จะมีความแข็งแกร่งมองด้านดีเป็นส่วนใหญ่ ยิ่งถ้าได้ผู้หญิงที่ดูแลตัวเอง ดีสุขภาพแข็งแรงด้วยละ ก็จะเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์มาก เพราะผู้ชายชอบผู้หญิงที่แข็งแรง พึ่งพาตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งแฟนตลอด สาวประเภทนี้แหละจ้า เอาใจหนุ่มๆไปเต็มๆเลย หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ